นาดรูปภาพครับอ่ะ หัวข้อที่ 2 ที่เราจะรู้กันในวันนี้ ขนาดรูปภาพที่นิยมใช้ในปัจจุบัน เราได้สรุปมาให้แล้วว่านี่คือภาพที่เขานิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็อนาคตขนาดรูปภาพอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่เราเรียนวันนี้ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวโค้ชค่อยมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเรามาดูว่าขนาดรูปภาพที่นิยมใช้ในปัจจุบันเนี่ยมีขนาดไหนบ้าง มีหลายขนาดมากนะครับ ขนาดแรกครับสำหรับโฆษณากว้าง 1,200 พิกเซลนะครับ เราจะเรียกหน่วยของภาพหน่วยของกรอบเนี่ยเป็นคำว่าพิกเซลนะครับ เป็นขนาดภาพเป็นพิกเซลนั่นเองนะครับเนาะตัวแรกคือสำหรับโฆษณาตัวนี้ครับ สำหรับทำโฆษณาก็ 1,200 พิกเซลคูณ 628 พิกเซลนะครับ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอตรงนี้ได้นะครับเนาะหรือว่าภาพแนวนอน ภาพแนวนอนก็เป็นภาพ 1,200 พิกเซลคูณ 675 พิกเซล เห็นไหมว่าพิกเซลมันจะต่างนิดต่างหน่อยเองนะครับ เดี๋ยวทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วตัวภาพนี้ไอ้1,200 675 นี่ดูจากไหน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ Day 11 จะสอนการทำภาพนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการเลือกขนาดภาพด้วยนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวค่อยไปเข้าใจอีกวันแต่วันนี้ให้รู้ก่อนว่าขนาดภาพภาพรวมมันเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ แล้วก็ตอนนี้ที่มาแรงคือแบบจัตุรัสเห็นไหม กว้างคูณสูงนะครับก็คือ 1040 พิกเซลคูณ 1040 พิกเซลนะครับ ต่อไปถ้าเราต้องการเอารูปลง Facebook Story เห็นไหมบางคนบอกว่า อ๋อ ใช้ทำภาพเดียวใช้ทุกเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็น YouTube IG Story IG แล้วก็มีอะไรกัน มีLine ต้องบอกว่าวันนี้ครับขนาดภาพมันก็เราจะต้องปรับเราต้องทำภาพเนี่ยให้สอดคล้องกับช่องทางจำได้ใช่ไหมเมื่อการที่โค้ชสอนเรื่องของ storytelling เนี่ยสุดท้ายท้ายสุดการเลือกช่องทางอะว่าเราจะเลือกให้เขาไปโผล่ในช่องทางไหนใน Facebook Profile ใน Facebook Page ใน YouTube ใน Facebook จะเป็นภาพแนวไหน หรือว่าจะลง IG หรือว่าจะลง Story ใน Facebook ทุกอย่างเห็นไหมเราสามารถทำให้สอดคล้องเพราะว่าเขามีการสรุปออกมาแล้วว่า ถ้าเป็นภาพลักษณะนี้เป็นภาพที่นิยม ภาพที่เขานิยมทำนั่นแสดงว่าเป็นภาพที่มีลูกค้านิยมชมนั่นเองนะครับเนาะอ่ะเรามาดูต่อ ดังนั้นครับ รูปลง Facebook Story ก็จะเป็นลักษณะกว้าง 1,200 พิกเซลคูณ 800 พิกเซลนั่นเองนะครับ ภาพขนาดแนวตั้งก็มีนะครับ 1,200 พิกเซลคูณ 1,500 พิกเซล ถ้าทุกคนดูภาพตรงนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นรู้สึกว่า เอ๊ะ ดูเหมือนมันใกล้เคียงจริงๆ มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะ มันดูต่างกันมากนะ ให้ดูขนาดให้ดีๆนะครับเนาะ หรือบางคนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเล่าเรื่องเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์คืออะไรมาดูตรงนี้ เป็นซีรีส์คือไม่ได้จบ ในภาพเดียว แต่ว่าเช่น ครีมกันแดดของเรามี SPF 831.91 มี PA บวกบวกบวกแล้วก็เป็น physical อะไรเงี้ยเราอยากเล่า 3 เรื่องนี้แล้วแบบมันไม่จบในภาพเดียว ก็ให้สามารถทำภาพเป็นแนวซีรีส์ของภาพได้ซีรีส์ของภาพหรือวันนี้เราจะทำว่า 3 เทคนิคสำหรับคนที่ต้องรู้เกี่ยวกับการทำให้หน้าไม่มีฝ้าอะไรเงี้ยเห็นไหมก็เป็นหัวข้อเรื่องที่เป็นอัลบั้มแนวนอน แล้วก็เทคนิคที่หนึ่งคือ ต้องทำความสะอาด แล้วก็ผลัดเซลล์ผิว เทคนิคที่ 2 คือทำหน้าให้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เทคนิคที่ 3 คือป้องกันแสงแดดอะไรเงี้ยนี่คือการเล่าเรื่องเป็น story นะครับเป็น story เป็นเรื่องเล่าที่มันไม่จบในเรื่องราวเดียวกันนะครับเนาะโอเคดังนั้นสามารถทำได้ 2-3 แบบนะครับ แบบที่ 1 คืออัลบั้มแบบแนวนอนนะครับเนาะก็จะทำ4ภาพด้วยกัน ซึ่งภาพแรกที่เป็นภาพเปิดหัวจั่วหัวเนี่ยภาพจะต้องมีขนาดกว้าง 1,200 พิกเซล สูง 800 พิกเซลนะครับ ส่วนภาพที่เป็นบล็อกบล็อกด้านล่างนะครับก็ 1,040 คูณ 1,040 พิกเซลนั่นเองนะครับเนาะหรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเป็นละแบบแนวนอน แนวนอนคือเล่าแบบ 2 ข้อ 2 ประเด็นที่จะเล่าต่อนะฮะก็เนี่ยความกว้างข้างบนก็เป็น 1,200 คูณ 600 พิกเซล ส่วนด้านล่างก็เหมือนเดิมครับ 1,040 คูณ 1,040 พิกเซลนั่นเองนะครับเนาะหรือจะเป็นอัลบั้มแบบแนวตั้งก็ได้นี่แนวตั้งเล่า 3 เรื่องราวก็ทำได้เช่นกันครับอัลบั้มแนวตั้ง 3 เรื่องที่จะเล่าก็ หัวข้อเรื่องนะครับที่เราจะเป็นวรรคเปิดเนี่ยก็จะต้องมีความกว้างอยู่ที่ 960 พิกเซลความสูงอยู่ที่ 1,440 พิกเซลนั่นเอง ส่วนตัวซีรีส์ที่จะตามมาก็ 1,040 คูณ 1,040 พิกเซลเท่ากันหมดทั้ง 3 กรอบนั่นเองนะครับเนาะ หรือจะเป็นแบบแนวตั้งแต่ว่าเล่า2คอนเทนต์นะครับ ก็มีหัวข้อแล้วก็มีอีก2คอนเทนต์ก็สามารถเลือกได้เช่นกันครับ เป็นอัลบั้มแนวตั้งกว้าง 720 พิกเซล คูณสูง 1,440 พิกเซลนั่นเองนะครับ ส่วนตัว story ซีรีส์ที่จะเข้าที่จะเล่าเนี่ยก็ 1,040 คูณ 1,040 นะครับเนาะนี่โค้ชได้สรุปนะฮะ สรุปในเรื่องราวเกี่ยวกับไซส์ขนาดที่นิยมใช้ในการทำสื่อคอนเทนต์ที่เป็นภาพนะครับ เป็นการเล่าเรื่องด้วยภาพนะครับนะ สรุปได้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีการอัปเดตการสรุปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อัปเดตอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวโค้ชจะค่อยมาอัปเดตให้พวกเราทราบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะโอเค ทีนี้ครับ ขนาดรูปภาพที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ ที่แนะนำโค้ชแนะนำอย่างนี้ครับว่า วันนี้ไม่ว่าจะมองขวามองซ้ายมองตรงมองทางไหนก็ตามแต่ให้มองเป็นจัตุรัส 1 ต่อ 1 หรือที่เราเรียกว่า 1 ต่อ 1 นั่นเองนะครับจัตุรัสนี่คือว่ากว้างคือ 1040 คูณสูง 1040 พิกเซลนั่นเองนะครับเนี่ยถ้าจะเล่าเรื่องภาพด้วยภาพเดียวก็ซ้ายมือสุดก็ใช้ได้ หรือถ้าจะเล่าเรื่องภาพเป็นซีรีส์แต่ต้องการเป็นอัลบั้มแนวนอน ก็อันตรงกลางตอบโจทย์นะครับ หรือถ้าจะเล่าเป็นแบบซีรีส์เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ให้เป็นแบบขนาดภาพ1ต่อ1ขวามือก็ตอบโจทย์เช่นกันนะฮะนี่คือที่แนะนำณวันนี้นะครับณวันนี้แนะนำให้ใช้ลักษณะนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับขนาดรูปภาพที่แนะนำมากที่สุดเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ว่าตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้บอกเลยว่าใน Facebook เนี่ย คือทำไมต้องแนะนำภาพนี้มีเหตุและผลตรงที่ว่าเวลาลูกค้า feed ข้อมูลนะครับพอมันเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันจะเห็นองค์ประกอบภาพทั้งหมดจบในภาพเดียวแล้วบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ครบทุกการสื่อสารที่เราต้องการสื่อสารออกมาเป็นภาพนั่นเองนะครับเนาะ ตัวอย่างนี่ตัวอย่างนะครับเห็นไหมวันนี้เนี่ยที่โค้ชเอามาให้เป็นตัวอย่างเช่น recommend set เห็นไหมครับนี่คือขนาด 1 ต่อ 1 นั่นเองนะครับหรือว่าตัวสบู่ Nano Whitening Soap นะครับก็เป็นขนาด 1 ต่อ 1 นี่คือตัวอย่างนะครับ 1 ต่อ 1 ตรงนี้คือไม่รวมคอนเทนต์ด้านบนนะไม่รวม text ไม่รวมตัวข้อความด้านบนนะครับแต่ว่าเรามองเฉพาะภาพอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคต่อไป นี่คือตัวอย่างการนำไปใช้เช่นกันครับ สมมติว่าบริษัทมีแคมเปญโปรโมชั่นเราต้องการทำภาพใหม่ ไม่อยากใช้ภาพของบริษัท เพราะว่าการใช้ภาพบริษัทอาจจะทำให้ คือคนแนะนำอย่างนี้ว่าภาพของบริษัทเนี่ยเราแชร์เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวของเรา แต่อะไรที่เป็นบนเพจเนี่ยถ้าเราสามารถทำภาพขึ้นมาใหม่ ก็แนะนำว่าทำภาพขึ้นมาใหม่ได้ครับ เพราะมันจะเปิดในเรื่องของการมองเห็นให้กับเรา แล้วก็เราก็เอาภาพที่ทำขึ้นมาใหม่ คือพอใน Facebook Profile ของเราเนี่ยเราแชร์จากเพจบริษัทไปที่โปรไฟล์ของเราแล้วใช่ไหมฮะแล้วพอเราทำภาพใหม่ขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับทำลงไปใน Facebook Page ของเรา แล้วเราก็แชร์จากเพจมาที่โปรไฟล์ของเราได้อีกเช่นกันดังนั้นเนี่ยเพื่อนของเราที่อยู่ใน Facebook Profile ก็มีโอกาสที่จะเห็นเรื่องราวเรื่องเล่าการสื่อสารของโปรโมชั่นได้ถึง 2 เด้ง 2 รอบ แต่คนละรูปแบบนั่นเองนะครับเนาะโอเคนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ครับนี่คือตัวอย่างว่าการนำภาพแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาใช้นะฮะใช้เป็นซีรีส์นะครับใช้เป็นซีรีส์ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับกว้างคือ 1040 คูณ 1040 นั่นเองภาพก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ที่โค้ชบอกเมื่อกี้ครับว่าที่ว่าเราจะเล่าเรื่องเป็นซีรีส์จำได้ใช่ไหมครับซีรีส์นี้เราเล่าแบบอัลบั้มแนวนอนเห็นไหมสัญญาณเตือนเมื่อร่างกายคุณมีสารพิษตกค้างนะฮะโค้ชก็จะเล่าเห็นไหมซีรีส์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีแค่3เรื่อง3คอนเทนต์มันมีแบบ 5 6 7 เรื่องก็ได้ครับมันก็จะซ้อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมไอ้ที่ว่าบวก3เนี่ยมันก็จะถูกซ้อนกันไปนะครับเนาะ โอเคครับเหมือนอันขวามือก็คือปฐมบทเห็นไหมว่ามีทั้งหมดโห26 27 28 29 30 ภาพเนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหม30 ภาพก็สามารถเล่าเป็นซีรีส์ได้เช่นกันนะครับต่อไปนะฮะนี่เป็นแบบว่าอัลบั้มแนวตั้งนะครับแนวตั้ง 960 พิกเซลคูณ 1440 พิกเซลเห็นไหมก็จะเป็นในเรื่องของโปรวันสุดท้ายอ่ะลองเอาไปทำดูเนาะนี่คือตัวอย่างภาพที่ทำให้เห็นนะครับเนาะ